วันนี้ผม อยู่ที่ญี่ปุ่นนะฟุกุโอกะ เช่ารถมาขับนะ เป็น Mitsubishi Eclipse นะฮะ Cross นี่คันนี้ ไม่รู้สเปคเหมือนกันนะว่าเครื่องเท่าไหร่ขับมาวันหนึ่งแล้ว ก็เป็นรถที่มีเซ็นเซอร์รอบคันนะ Adaptive Control ต่างๆ ครบนะ Lane Keeping เป็น SUV นะฮะ นี่ Mitsubishi Eclipse Cross ขับดีอยู่นะ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยน่าจะแพงอยู่เพราะคันนี้มันเหมือนจะตัวท็อปนะ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะ ถ้าขับบนทางด่วนเนี่ย มันจะ ระบบเลี้ยงเลนอะไรครบเลยนะ แทบไม่ต้องขับเองเลย เอามือแค่ประคองจับพวงมาลัยหน่อยหนึ่งนะ นอกนั้นเขาจัดการเองหมดนะ ตั้งระยะห่างคันหน้าได้นะ Adaptive อะไรครบนะ ก็คือแตะเบรกให้เร่งให้เอง รักษาระยะห่างให้ เข้าโค้งอะไรตามทางด่วนมีให้ครบนะ มือปล่อยจากพวงมาลัยก็เตือนนะ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ครบเครื่องนะ ในญี่ปุ่นน่าจะไม่แพงนะ แต่ในเมืองไทยเนี่ย ผมว่าถ้ามาขายน่าจะ ราคาเอาเรื่องอยู่ โอเคก็ประมาณนี้นะ อันนี้เดี๋ยวรีวิวฟังก์ชันคร่าวๆของใน Mitsu Eclipse Cross นะ ก็อย่างเนี้ยมันเป็นCruise Control นะ แต่มันเป็น Adaptive นะ ผมว่ามันเป็น Full Option Adaptive นะ เพราะว่ามันสามารถปรับระยะใกล้ไกลได้อะเนี่ยไอ้รถคันเนี้ย เดี๋ยวผมจะปรับให้ใกล้อีก step หนึ่งปึ๊บ ผมจะพุ่งขึ้นมา อันเนี้ยมัน keep distance พอดีเลยนะ ถ้าตกไฟ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เขาจะไกด์พวงมาลัยให้หน่อยหนึ่งนะ ก็คือ lane keeping นะเนี่ยอย่างตอนเนี้ย อันนี้ไม่ถูกกฎหมายนะ ลองให้ดูนะเนี่ย โค้งขวานิดๆปล่อยพวงมาลัย เขาเลี้ยวให้เองนะ แล้วก็ keep ระยะให้ด้วย แต่อีกสักพักหนึ่งถ้าเราไม่จับพวงมาลัยเดี๋ยวเขาจะเตือนนะ รูปพวงมาลัยขึ้น ว่าเราไม่จับพวงมาลัยเหมือนเขามีเซ็นเซอร์ ถ้าเราจะเข้าซ้ายตกไฟเลี้ยวซ้ายนิดนึงเขาจะเลียไกด์ให้ เขาจะหักพวงมาลัยเข้าซ้ายให้ เห็นนะ เข้าซ้ายแล้ว ไกด์ให้นิดเดียวนะ ไม่ได้ไปเต็มเลนนะ
In 800 meters, take exit
ถ้าตั้งความเร็วว่าจะแซงออกขวา ตกพวงมาลัยตกไฟเลี้ยวขวา แล้วเขาเร่งเครื่องให้ด้วย เท้าผมไม่ได้แตะเลยพุ่งเลย
Just ahead, you will arrive at your destination.
ฟังก์ชันคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะสำหรับ รถแบบนี้ผมว่าถ้าเข้าไทยมันคือตัวท็อปนะ1.5 ล้าน up แน่นอน step นี้ รถคันนี้ 40,000 โล เครื่องเป็นบล็อก 4B40 นะ 4B เป็นบล็อกปีใหม่แล้ว
In 500 meters.
ไอ้ลุงช่างทะเลาะกับ GPS เหรอ
อันนี้เป็นโซนนี้แล้ว
ขึ้นทางด่วน พากูหลงซะแล้ว <laughs> ไอ้ห่า เสียค่าทางด่วนขึ้นแล้วลงลงแล้วขึ้นสองทีติดเลย
สองเหรอ
กว่าจะถูกทางได้โอ้โห
อืม วิว คนญี่ปุ่นขับรถดีไหมขับมอไซค์อะ
โอ้โหเมื่อกี้ออกมาตัดหน้า ขี่มา2 วันแล้วเพิ่งเจอคนแรกเนี่ยแหละ
ที่ขับไม่ดี
เออ
ขับเลียบทะเล